Okay, let's go.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tata จี เอส นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว หรือ Unbox ตัว Dji Osmo สามหกศูนย์ กันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภายในกล่องเนี้ยมันจะมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้าง ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยผมซื้อมามันจะเป็นตัว เอ่อ Adventure Combo นะครับผม ซึ่งมันก็จะมีอุปกรณ์ที่แถมมาเนี่ยให้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า รูปร่างหน้าตาตัวกล่องนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะโอเค ไม่รอช้าเราไปแกะกันเลยอันนี้ผมผมแกะดูไปแล้วนะ ทีนี้ผมก็จะมาทำรีวิวก็เลย ก็เก็บเข้าไปให้เหมือนเดิมแล้วก็แกะออกมาให้ดูใหม่นะครับโอเค ในกล่องก็จะให้มาประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้ามไม้ถือ เนาะ ตัวด้ามไม้ มือจับนะครับ มือจับก็เป็นแบบยางนะ นุ่มจับถนัดมือ เขาให้มาเป็นตัว หนึ่งจุดสอง เมตรนะ สามารถยืดหดได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูอีกทีนะ อ่า อันนี้คือชิ้นแรกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวการ์ด เป็นพวกไกด์บอกต่างๆเนาะ แล้วก็จะมีตัวสแกนให้แบบเราลงทะเบียน เอ่อ โหลดแอปลงทะเบียน อ่า ตัวนี้เป็น Osmo สาม ตัวนี้จะเป็นตัวกล้องแล้วนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีอะไร ตัวกล้องนะ โอ้ สินค้าดีนะครับ แพ็คมาใส่ถุงมาทุกอันเลยอย่างดีอืม ไม่มีเสียหายนะ ดี เจ ไอ เวลาเปิดของเขานะครับ ก็จะเป็นดันข้างแล้วก็ดันลง นี่นะ เป็นแบบนี้ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวใส่ memory ตัว external เพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ โอเค ฝั่งนี้มีปุ่มสองปุ่ม โอเค นี่ปุ่มเปิดปิด ฝั่งนี้ ก็จะเป็นเหมือนกัน ดันออกสไลด์ลง แบบนี้เลยนะครับ จะเป็นในส่วนของ Type C ที่ชาร์จ หรือว่าเชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า ตัวนี้ accessory อืม เห็นไหม เขาแพ็คมาใส่ถุงดีหมดเลยทุกอันของ ดี เจ ไอ นะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันทีละอัน ทีละอัน เริ่มมาไหนก่อนดี อ่ะ อันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นเคส ใส่แบตเตอรี่สามก้อนนะครับ อืม ว้าว ให้มาแน่นหนาดีนะ นี่สามก้อน คำว่า ดี เจ ไอ โลโก้ ดี เจ ไอ นะครับผม อ่า ที่ชาร์จ สามก้อนนะครับ ตัวที่เป็น Adventure Combo เนาะ ก็จะได้แบตเตอรี่มาสามก้อน ข้อดีของ ดี เจ ไอ ครับ ก็คือว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้ด้วยกันได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวก Action กล้อง Action พวกนี้มันจะใช้ด้วยกันได้หมดเลย นะครับ อืม โอเค ตัวแบตเตอรี่ อันนี้เป็นอะไร อืม ดี เจ ไอ เขาทำดีเนี่ย ผมว่าอันนี้เป็นตัวแรกนะที่ผมใช้ของ ดี เจ ไอ อ่ะ ผมต้องบอกก่อน เพราะว่า เป็นมือใหม่ในการทำคลิปเหมือนกัน แต่สนใจตัวนี้ก็เลยซื้อมานะครับ อ๋อ อันนี้จะเป็นที่ข้อ กันกระแทก อ่า โอเค อันนี้เป็น กระเป๋า อ๋อ ไว้เก็บ โอเค สวยงาม มีการ์ดให้ด้วยนะ แจ๋ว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 อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในก็จะมีสายชาร์จมาให้ มีผ้า โอเค อันนี้จะเป็นตัวเขาเรียกอะไร Quick Release ที่เป็นตัวจับของเขาที่เป็นแบบใหม่ เดี๋ยวผมแกะให้ดู เป็นไงสวยไหม ก็จะใช้กับไม้อันนี้นะ ตัวนี้ นะครับเป็นไม้จับ ของเขาตัวนี้จะเป็นตัว Quick Release ไหนดูที่ก้นก็สิ อ่าสามารถใช้ได้ทั้งแบบ Quick Release แล้วก็แบบแกน หมุนที่เป็นตัว หนึ่งทับสี่นะ โอเคตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับผมนี่นะผมให้ดู นี่ถ้าเราใส่ผิดด้านเนี่ยมันจะดัน แต่ถ้าเราใส่ถูกด้านเนี่ย ก็จะล็อก เนี่ยแบบนี้กดไปได้เลย คลิปใช้ได้เห็นไหมครับ โอเคสวยงาม อ่ะนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์คร่าวๆนะครับ เปิดก่อนนะ อ่ะแกะง่ายเห็นไหม โอเค เนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็มา unbox นะตัว อุปกรณ์ของเจ้า Dji Osmo สามหกศูนย์ นะครับว่าภายในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้างเนาะ ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเดี๋ยวผมจะมี ลิงก์ ไว้ในใต้คลิปนี้นะครับสามารถกดสั่งซื้อได้เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ โซเชียลมีเดีย ต่างๆนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำตัวเปิดการใช้งานให้ดูว่า มันสามารถทำถ่ายแบบไหนได้บ้างนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กด ถูกใจกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมฝากช่อง Tata จี เอส ไว้ด้วยครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าเจ้า Dji Osmo สามหกศูนย์ เนี่ย สาสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ